ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งมี 60 ครอบครัวเนาะ มีอาชีพทำนาทำสวนหรือเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับทำนา 34 ทำสวน 30 นะครับมี 3 อาชีพเนาะพี่ๆกำหนดให้นี้เป็นเซต A B คือทำสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์คือ C แล้วกันนะครับ ทำนาเนี่ย 34 ครอบครัวเนาะก็คือเป็นสมาชิกของเซต A นั่นเองนะครับอาจจะเขียนเป็น NA ก็ได้นะครับ34ทำสวนเป็น NB ก็ได้เนาะแต่เลี้ยงสัตว์เขาไม่ได้บอกมาให้เห็นไหม อยู่ดีเขาบอกว่าทำนาและทำสวนเลยก็อาจจะเป็น A intersect B แล้วกันครับอย่างนี้นะ ต่อมานะฮะ ทำนา และเลี้ยงสัตว์ทำนาคือ A เนาะเลี้ยงสัตว์คือ C นั่นเองนะครับต่อมานะครับทำสวนคือ B นะฮะและคือ intersect เนาะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ก็คือ C นั่นเองนะครับทำนาอย่างเดียวอ้าว มันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้คือทำนาทั้งหมดแต่นี่ทำนาอย่างเดียวเนาะไม่เหมือนกันเขาถามว่าหาว่ามีทั้งหมดกี่ครอบครัวที่ มีอาชีพเพียงอาชีพเดียวเท่านั้นนะครับอาชีพเดียวก็คืออาจจะทำนาอย่างเดียวทำสวนอย่างเดียวแล้วก็เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวนั่นเองคือห้ามซ้ำกันอ่ะห้ามมีอาชีพที่ซ้ำกันนะครับดังนั้นพี่ๆอาจจะวาดแผนภาพให้ดูแล้วกันนะ วาดให้มันใหญ่ๆให้มันมีพื้นที่ในการเขียนตัวเลขหน่อยนะครับ กำหนดเซตครับ อันนี้อาจจะเป็นเซต A เซต B เซต C เนาะทีนี้วิธีการเวลาเราวาดเซตเนี่ยให้เราเริ่มต้นที่ตรงกลางก่อนตรงกลางเราทราบไหมครับเป็นเท่าไหร่ทำทั้ง3อาชีพเลยมีครอบครัวไหนไหมไม่มีนะครับให้เป็น x เนาะเรายังไม่รู้ นะครับทีนี้มาไล่ออกมาข้างนอกทีละเซตนะครับ A intersect B นะครับ8ตรงนี้นะครับ8แต่ใช้ตรงนี้ใส่เลข8อย่างเดียวไม่ได้นะฮะเพราะว่าตรงกลางไปแล้ว x นะ8นี่หมายถึงว่า A intersect B เนาะทั้งหมดที่พี่พีททำลูกศรไว้เห็นไหม ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือ8แต่ตรงนี้ไปแล้ว x ฉะนั้นตรงนี้จะเป็น8ลบ x เสมอนะจำไว้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น8ลบ x เสมอนะต่อมานะครับ A intersect C คือ23นะฮะหมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยครับ A ที่ซ้ำกับ C คือบริเวณตรงนี้ถูกไหมฮะ ฉะนั้นตรงนี้ไปแล้ว x นะฮะตรงนี้จะเป็น23ลบ x นั่นเองนะครับต่อมานะครับ B intersect C นะครับคือในส่วนตรงนี้นะฮะแต่ตรงนี้เอาไปแล้ว x นะฉะนั้นตรงนี้เหลือเป็น20ลบ x นั่นเอง นะครับทีนี้มาดูครับทำนาอย่างเดียวคือเซต A เนาะอย่างเดียวคือไม่มีซ้อนทับกับใครไม่ต้องเอาไปลบกับใครนะครับเพราะว่าอย่างเดียวตรงนี้คือใส่เลข6แต่เขาถามหาว่า ทำเพียงอาชีพเดียวเนาะบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะ นี่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ทั้งหมดนะ ตรงนี้พี่ๆให้เป็นกอไก่แล้วกันอันนี้เป็นขอไข่แล้วกันคือสิ่งที่ต้องการหานั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ตรงไหนดีนะครับเริ่มต้นที่เซต A นะครับเพราะว่าอะไรครับเริ่มต้นที่วงกลม A เพราะว่าเขาให้ NA มาแล้วเนาะคือ34เราจะใช้พื้นที่ทั้งหมดของเซต A นะครับในการหาค่า x เนาะ มาดูนะครับเซต A ประกอบไปด้วยพื้นที่อะไรบ้างครับ เซต A หมายถึงว่าทั้งวงกลม A นะฮะมีพื้นที่อะไรบ้างครับได้แก่เลข6เลข8ลบ x นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ x นะครับ แล้วก็23ลบ x นั่นเองเห็นไหมครับพื้นที่ A ตรงนี้พี่พีทวงกลม ทำเครื่องหมายวงกลมไว้อย่างนี้นะลูกศรของพี่พีทนะครับมีพื้นที่6มี8ลบ x มี x มี23ลบ x อย่างนี้เลยทั้งหมดทั้งวงกลมนี้รวมกันได้เท่าไหร่ครับทำนาครับเซต A ครับ34ฮะ ใส่34ลงไปฮะ ทีนี้ตัวนี้มาบวกเลขกันเลยครับ14บวก23กลายเป็น37เนาะ ลบ x บวก x หายไปตรงนี้เหลือลบ x นะฮะย้ายข้างครับ x เลยกลายเป็น37ลบ34เท่ากับ3นั่นเอง ครอบครัวฮะ เราได้ x ออกมาแล้วเห็นไหมครับได้ตรง x ออกมาแล้วเนาะทีนี้พอได้ x ปุ๊บ เราไปหาพื้นที่กอไก่ได้ครับทำไมครับเพราะเรารู้ว่าทำสวนกี่คนครับ30ครอบครัวนะหมายถึงว่าเซต B เนี่ยทั้งวงกลมที่พี่ทำลูกศรไว้เนี่ยมีทั้งหมด30นะฮะ เรามาพิจารณาที่ NB บ้างแล้วกันนะครับ NB หรือทำสวนนั่นเองนะครับทำสวนประกอบไปด้วยพื้นที่อะไรบ้างครับพื้นที่กอไก่ บวกด้วยอะไรครับ8ลบ x บวกด้วย x บวกด้วยอะไรฮะ20ลบ x นั่นเองอย่างนี้เลยนะครับทีนี้นะครับลบ x บวก x หายไปเนาะ แทนค่าสิ่งที่เราลงไปเพิ่มเลยนะฮะ NB คือจำนวนสมาชิกของเซต B หรือทำส่วนเดียวเท่านั้นนะฮะทำสวน ทั้งหมดเลยเนาะของเซต B ทั้งหมด ทำส่วนทั้งหมดเลยเป็นเท่าไหร่ฮะเป็น30ก็แทนค่า30ลงไปฮะ เท่ากับกอไก่8บวก20กลายเป็น28 x หามายังครับหามาแล้วเนาะตรงนี้มาจากข้างบนนั่นเองนะเห็นไหมฮะ x คือเลข3นั่นเองนะฮะลบ3ดังนั้น30เท่ากับกอไก่บวก25ฮะ ดังนั้นหากอไก่อย่างเดียวครับย้าย25ไปลบออก สลับข้างกันครับกอไก่เลยกลายเป็น5ครอบครัวนี่ อันนี้คือบริเวณที่ ทำอะไรอย่างเดียวครับ B คือทำสวนอย่างเดียวเนาะคือมี5ครอบครัวนี่นะครับต่อมาหาตรงขอไข่ ทีนี้ขอไข่เนี่ย จะหายังไงดีครับเนี่ยเริ่มเยอะเพราะว่าขอไข่หาเหมือนเซต A กับเซต B ไม่ได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ให้เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวมาเท่าไหร่เนาะเลี้ยงสัตว์เขาไม่ได้ให้มาเลยว่าเลี้ยงสัตว์กี่ครอบครัว ทันไหมครับดังนั้นครับสำหรับการหาขอไข่นั้นนะฮะ เนื่องจากว่าเราสังเกตว่าเราเห็นไหมครับว่าเรารู้ทุกตัวแปรแล้วเนาะรู้อะไรบ้างครับรู้ x แล้วรู้กอไก่รู้ x รู้กอไก่รู้ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ขาดตัวแปรเดียวครับคือตัวแปร ขอไข่นั่นเองนะครับดังนั้นให้น้องใช้ตรงนี้ฮะหมู่บ้านแห่งหนึ่งมี60ครอบครัว คือข้อนี้เขาไม่ได้บอกนะว่า มีครอบครัวที่ไม่เลี้ยงอะไรเลยหรือไม่ทำอาชีพอะไรเลยเขาไม่ได้บอกแสดงว่า A union B union C ทั้งหมดเนี้ยทั้งวงกลมที่พีแรงเงาเนี่ย นะครับ รวมกันกลายเป็น60นั่นเองนะครับอ่ะดังนั้นครับพี่ๆจะ เขียนออกมานะครับ เป็นพื้นที่เนาะ ในที่นี้นะครับเขาให้ N A union B union C มานะครับคือทั้งหมดเนี่ยเนาะที่พีททำลูกศรแรงเงาอยู่นะฮะรวมกันเป็นเท่าไหร่ฮะ60นั่นเองนะครับอย่างที่บอกไป นะครับทีนี้มาดูนะครับสำหรับพื้นที่ A union B union C นั้นมีพื้นที่อะไรบ้างครับประกอบด้วยพื้นที่เลข6นะฮะพื้นที่8ลบ x พื้นที่กอไก่ พื้นที่อะไรฮะ23ลบ x แล้วก็พื้นที่ x บวกด้วย20ลบ x แล้วก็บวกด้วยพื้นที่ขอไข่นั่นเองนะครับรวมกันกลายเป็น60นั่นเองนะ ที่เหลือนะครับก็เสร็จแล้วเราก็คิดเลขเนาะ อ่ะ6บวก8เป็น14นะฮะ ลบ x บวก x หายไปเนาะ ลบ x ตัวนี้นะฮะ x เมื่อกี้คิดออกมาแล้วเนาะคือเท่าไหร่ฮะ3เอา3มาแทนครับ กอไก่หามายังเมื่อสักครู่นี้กอไก่หามาแล้วเนาะคือ5ครับเอาเลข5มาใส่ฮะ แล้วก็บวกด้วย23ฮะ บวกด้วย20ฮะ ลบ x ครับ x หามาแล้วเนาะคือ3เอามาแทนค่าแล้วก็บวกด้วยขอไข่นะฮะเท่ากับ60นั่นเอง นะครับจากนั้นนะคิดเลขเลยนะครับ14ลบ3เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก23เป็น39 59ลบอีก3กลายเป็น56บวกขอไข่นะฮะเท่ากับ60นั่นเอง ดังนั้นจะหาขอไข่นะครับย้าย56ไปลบออก ขอไข่ก็เลยกลายเป็น4ครอบครัวนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือเราจะได้เซตเดี่ยวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่เดี่ยวๆเลยคือพื้นที่ขอไข่เนาะเท่ากับ4คำถามถามว่ามีทั้งหมดกี่ครอบครัวที่มีอาชีพเดียวอาชีพเดียวก็คือพื้นที่ที่พีทแรงเงาสีเขียวไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับดังนั้นครับก็สรุปได้ว่าครับดังนั้นครับ ครอบครัว ที่ ประกอบ อาชีพเดียวครับ เท่ากับ อะไรบ้างครับเลข6ครับบวกกอไก่บวกขอไข่เนาะ6บวกกอไก่บวกขอไข่ครับกอไก่เป็น5ขอไข่เป็น4คิดเลขออกมาครับกลายเป็น15ครอบครัวนั่นเอง